ชาธิปัตย์ในส่วนของบัตรเลือกตั้งสองใบอะค่ะมองการประเมินการคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์อะไรยังไงมีผลดีผลเสียกับพรรคเรายังไงบ้าง
เอ่อความจริงเรื่องสูตรการคำนวณเนี่ยก็มันก็มีหลักของมันอยู่แล้วที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญในภาพรวม นะครับเอ่อ ก็พูดง่ายๆอธิบายเข้าใจง่ายๆก็คือว่า ถ้าพรรคไหนเนี่ยได้คะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ปาร์ตี้ลิสต์ไปร้อยคน ถ้าพรรคไหนได้คะแนนเนี่ยพรรคการเมืองบัตรใบที่สองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สสหกสิบคน หลักมันก็เป็นโดยประมาณอย่างนี้ฮะถ้าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ผู้แทนสิบคน ถ้าอย่างนี้จะเข้าใจได้ง่ายแต่ว่าวิธีการคำนวณตัวโน้นตัวนี้ไปหารเนี่ยมันก็ ค่อนข้างซับซ้อนแต่ว่าเพื่อความเข้าใจง่ายๆของพี่น้องประชาชนว่าความหมายมันก็ทำนองนี้นะครับ ทีนี้รัฐธรรมนูญที่แก้ไขหรือว่าฉบับใหม่นี้ก็ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ให้ความสำคัญกับพรรคการเมือง มากขึ้นเพราะว่าบัตรใบเดียวเนี่ยต้องเอาคนกับพรรคมามัดรวมกัน ประชาชนไม่สามารถแยกได้ว่าถ้าต้องการเลือกคนแต่ไม่เลือกพรรคหรือเลือกพรรคแต่ไม่เลือกคนเนี่ยทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวบุคคลเนี่ยจะมีความสำคัญสำหรับบัตรใบเดียวแต่พรรคการเมืองก็ดูเหมือนจะถูกด้อยค่าลงไปซึ่งหลักการประชาธิปไตยเนี่ยพรรคการเมืองควรเป็นสถาบันที่มีหรือกลไกที่มีความสำคัญนะครับเป็นลำดับต้นเพราะว่าถ้าพรรคการเมืองไม่เข้มแข็งไม่มีความสำคัญเนี่ยประชาธิปไตยมันก็ไปยาก ทีนี้พอเป็นบัตรสองใบเนี่ยผมผมก็คิดว่าจะทำให้พรรคการเมืองมีความสำคัญขึ้น การลงสมัครรับเลือกตั้งก็นอกจากประชาชนจะพิจารณาตัวบุคคลแล้วก็ต้องพิจารณาพรรคการเมืองด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วประชาธิปัตย์ก็สนับสนุนมาตลอดมาถึงวันนี้เนี่ยเมื่อรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้แล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการสร้างความเข้มแข็งในระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต่อไปนะครับ
ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ต้องปรับโครงสร้างอะไรเพื่อรองรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ก็คงไม่ต้องปรับอะไรครับเพราะว่า เราก็เคยคุ้นกับระบบนี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพอ รัฐธรรมนูญ ฉบับปีหกสิบเนี่ยมาแก้เป็นบัตรใบเดียวเนี่ยอันนั้นต้องปรับตัว ทุกพรรคก็ต้องปรับตัวแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปใช้บัตรสองใบมันเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วประชาชนก็เข้าใจดีอยู่แล้วบัตรใบที่หนึ่งก็เลือกบุคคลบัตรใบที่สองก็เลือกพรรคการเมืองนะครับมันมีความชัดเจนในตัวของมัน ครับ
ควรจะเป็นเบอร์เดียวกันไหมคะทั้งบุคคลทั้งพรรค
ควรจะเป็นเบอร์เดียวกันเพื่อความสะดวกนะครับของพี่น้องประชาชนในการพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจครับ
อืม
ท่านคะอย่างนี้ในส่วนของพรรคเองก็จะส่งผู้สมัครครบทั้ง
ใน
สี่ร้อย
ก็กำลังดำเนินการอยู่ในเรื่องตัวบุคคลก็มีความคืบหน้าเยอะครับโดยหลักนี่ก็ควรจะส่งให้ครบทุกเขตนะครับ
ค่ะคุณสมชัยบอกว่าการใช้ระบบนี้จะเทให้คะแนนให้กับเพื่อไทยมากเลยตรงนี้ประชาธิปัตย์กังวลไหมคะ
เอ่อผมว่าอยู่ที่ประชาชน นะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับข้อเท็จจริงก็ได้ถึงเวลาประชาชนอาจจะพิจารณาไปทางใดทางหนึ่งก็ได้อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเสียงของพี่น้องประชาชนเราไปคาดคะเนก่อนก็คือการคาดคะเนเท่านั้น นะครับแล้วก็ ประชาธิปัตย์เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญในร่างนี้นะครับก็ด้วยเหตุผลที่ต้องการให้พรรคการเมืองเข้มแข็งแล้วก็ไม่ได้ไปพิจารณาว่าจะเป็นประโยชน์ของพรรคการเมืองไหนพรรคไหนได้เปรียบเสียเปรียบเราต้องการให้ระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาไทยเนี่ยได้เปรียบได้มีความเข้มแข็งนะครับ
ค่ะคุณเทพไทยล่าสุดออกมามองว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็อาจจะ พูดในแง่ลบว่าเราเสียเปรียบอะไรเงี้ยค่ะ
ผมไม่ทราบฮะไม่ได้ติดตามครับ
อืม
ขอบคุณครับครับครับ
ใครว่าฝาก
<laughs>